แอนชาคริตเต้นกับครอบครัวหลังทำสวนเสร็จพ่อเต้นได้น่ารักมากๆค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆอีกหนึ่งครอบครัวค่ะสำหรับแอนภัทธิราภรรยาสุดที่รักของชาคริตแย้มนาม กับลูกชายสุดที่รักอย่างน้องโพ มาเติมเต็มและมาเติมพลังสร้างสีสันให้กับครอบครัวค่ะ ตั้งแต่มีน้องโพมาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้หนุ่มชาคริตเขาดูจะแฮปปี้ไปซะทุกอย่างค่ะทำอะไรก็มือขึ้นไปหมดและมีภรรยาคนสวยอย่างสาวแอนภัทธิราอยู่เคียงข้างอยู่ตลอดคงต้องบอกเลยนะคะว่าครอบครัวนี้เขาเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฟนคลับติดตามเยอะมากๆเลยและครอบครัวนี้ถึงแม้จะรวยแต่ก็ยังใช้ชีวิตติดดินและไม่ติดหรูค่ะยังคงเลี้ยงลูกกันแบบติดดินง่ายๆสบายๆค่ะหนุ่มชาคริตก็มีวิธีเลี้ยงลูกในแบบของเขาที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดและพ่อชาคริตและแม่แอนเองก็ได้สร้างพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อให้กับน้องโพในอนาคตนั่นเองค่ะได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ต้องอมยิ้มไปกับครอบครัวที่มีความน่ารักแบบนี้มากๆค่ะและนอกจากนี้เองเราจะเห็นได้ว่าแม่แอนเขาได้มีการลงภาพน่ารักให้ได้เห็นกันล่ะค่ะเป็นภาพที่คุณพ่อเขาเต้นแบบอารมณ์ดีหลังทำสวนเสร็จบอกได้เลยนะคะว่าเป็นภาพที่อบอุ่นเป็นอย่างมากแค่นี้ก็พอแล้วแหละค่ะ